สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ที่ร้านวรทิพย์แทรคเตอร์ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรถแทรคเตอร์นะคะคูโบต้า L5018 ค่ะ คันนี้ 50 แรงม้าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ดูหล่อมากๆนะคันนี้ 50 แรงม้าค่ะ จดทะเบียนปี 61 ค่ะ จดทะเบียนปีพ.ศ. 2561 นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดหน้าอย่างที่เห็นเลย แล้วก็มาพร้อมผานหลังนะ เป็นผานใหม่ค่ะ ยี่ห้อ CMT นะคะ ขนาด 6x24 ค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมด้านหลังนะ อันนี้ให้ชมใบมีดหน้านะ ใบมีดหน้าคู่ตัวนะคะ อันนี้ให้ชมด้านหน้าค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ รถคันนี้ไม่ได้ผ่านการทำสีมาใดๆนะคะ เพราะว่าปีแค่ปี 61 เนาะ เครื่องใช้งานได้ตามปกติค่ะ เครื่องแน่นขับไม่มีหอนแน่นอนนะคะ ซิลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มค่ะ รถนี้รับประกันความสวยเลยคันนี้นะคะ ให้ชมในส่วนของกระทะล้อนะคะ แล้วก็ล้อยางค่ะล้อยางคู่ตัวนะคะ กระทะล้อสีสันเดิมๆมาจากบริษัทค่ะ สวยมากนะคะคันนี้50 แรงม้าค่ะ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นจดทะเบียนปี 61 นะคะ ไมล์น่าจะอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมไมล์ค่ะ อันนี้ให้ชมเบาะที่พักเท้า แล้วก็ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์คลัสเทิลนะคะ สะดวกต่อการเข้าเกียร์นะคะ สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลย ท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถจากทางร้านเรา คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลย สดๆร้อนๆ 50 แรงถือได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นนึงเหมือนกันนะคะ ของคูโบต้าค่ะ ลูกค้าก็มีการถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ คันนี้ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ส่งฟรีทั่วไทย ราคาอยู่ที่ 540,000 บาทนะคะ ราคาต่อรองกันได้นะคะ ทักมาคุยต่อรองกันได้ค่ะ อยากได้รูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมทักมาขอกันได้ค่ะ อยากมาชมของจริงที่ร้าน ทักมาขอ location กันได้นะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของผานค่ะ ผานก็จะมีสีเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ สีก็จะเข้ากับตัวรถทันทีเลย สีส้มแบบเหมาะกันมากเลย อยู่คู่กันแล้วสวยเลยนะคะ ให้ชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีคลิปวิดีโอการสาธิตนะคะ การขับให้ชมนะคะ ยกระบบไฮดรอลิก หมุนระบบ PO ให้ชมนะคะ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ คันนี้รับประกันเลย เราจะพาซูมล้อยางทุกด้านนะคะ 4 ด้าน คันนี้ 540,000 บาท ส่งฟรีทั่วไทย ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 087-573-4727 ค่ะ ท่านใดอยากได้รูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมทักมาขอกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line ไว้นะคะ แล้วก็รายละเอียดของรถคันนี้ทั้งหมดค่ะ อันนี้ให้ชมไมล์นะคะ 726 ชั่วโมงการทำงานค่ะ สวยๆนะคะ มาชมของจริงกันที่ร้านได้ค่ะ มาทดลองขับทางร้านยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกล รู้สึกว่าไม่สะดวกในการมานะคะ ก็สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้นะ 1-2 หมื่นนะคะ ส่วนที่เหลือก็ไปเก็บปลายทางค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็ตรวจเช็คทุกอย่างครบตรงตามที่ตกลงกันไว้ ก็ค่อยจ่ายเงินส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมคลิปวิดีโอนะคะ การขับรีวิวนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ